สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นที่ดินวิวเขาล้อม ลำธารรอบ สวนผลไม้ จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานของเราอยู่ในพื้นที่ของแปลงที่ดินแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารครอบครองที่ดิน เจ็ดไร่ สองงาน สิบสอง ตารางวานะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินกว้างประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านข้างความยาวประมาณหนึ่งร้อย เมตรนะครับ ความยาวด้านข้างของแปลงที่ดินไม่เท่ากัน ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินติดลำธาร ยาวขนานตามลำธารประมาณ สามร้อย เมตร ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ความสูงของพื้นที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ห้าสิบสอง เมตร เป็นพื้นที่ตีนภูเขา เป็นเนินสโลปนิดหน่อย น้ำไม่ท่วมนะครับ หลักเขตแดนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นแนวที่ชัดเจนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้มารังวัดกันแนวเขตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทีมงานของเราจะพาทุกท่านเข้ามาชมในพื้นที่บริเวณด้านในของที่ดินทั้งหมดนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนผลไม้นะครับ ก็จะมีกล้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็คือกล้วยก็กำลังเพิ่งจะเริ่มปลูกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่โล่งๆอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ และส่วนผลไม้อื่นก็จะมีพวกมะยงชิด กระท้อน มะม่วงนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ และส่วนไผ่ก็จะมีหลายกอนะครับ ลักษณะพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลป เป็นพื้นที่ตีนเขา สโลปนิดหน่อยไม่มากนะครับ อยู่กลางหุบเขา มีวิวเขาล้อม อยู่ใกล้ภูเขา อยู่ไม่ไกลจากภูเขาเลยนะครับ อยู่ใกล้ภูเขาไม่กี่เมตร ลักษณะของดินเป็นดินที่ดี เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำการเกษตร ปลูกพืช ปลูกไม้ผล ไม้ผลในบริเวณพื้นที่แถบนี้นะครับ ให้ผลผลิตได้อย่างดี ส่วนทุเรียนก็มีรสชาติที่อร่อยไม่แพ้ที่อื่นนะครับ หรืออาจจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าที่อื่น หลายๆแห่ง เป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนที่ให้ผลผลิตได้ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดิน ที่ติดกับลำธาร ขนานตามลำธารก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ด้านหลังของแปลงที่ดินก็จะมีเสาเขตแดน ซึ่งเป็นเสาปูนที่ชัดเจนนะครับ ทางหน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่ได้มากันแนวเขต ปักเสาปูนรอบบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะพาทุกท่านเดินในบริเวณพื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดิน เดินตามลำธารให้ท่านได้เห็นความยาวของลำธาร ความงามของน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาไหลตามลำธารนะครับ เราจะเดินไปสุดพื้นที่ด้านหลังสุดลำธารที่ติดกับแปลงที่ดิน ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะถ่ายวนๆรอบๆหลายๆครั้งหลายๆจุดนะครับ ให้ท่านได้เห็นบริเวณพื้นที่โดยรอบของแปลงที่ดิน เห็นวิวเขาที่สวยงาม แต่ละจุดแตกต่างกันไปฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะเป็นภูเขาแล้วนะครับ ข้ามฝั่งทางนี้ข้ามลำธารไปก็จะเป็นภูเขาที่อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธารน้ำที่ไหลผ่านกลางพื้นที่ของแปลงที่ดินเลยนะครับการเดินทางเข้าออกแปลงที่ดินก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนลาดยาง บ้านนาชะอม เส้น สองศูนย์ศูนย์สาม เส้นใน เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แยกจากถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดิน บ้านนาแก่งคอย เส้น สามสองสองสอง เข้ามาแปลงที่ดินก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มาแปลงที่ดินก็ประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร ที่ดินจะอยู่ใกล้อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ยี่สิบสี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สี่สิบ กิโลเมตร สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้าน รีสอร์ท ลานกางเต็นท์อีกหลายแห่ง ร้านค้า ร้านอาหาร ตลาดนัด แหล่งของกินของใช้ มากมายนะครับ และก็จะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้สะพานไทยลาว หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกโกกอีดก สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดคด สาม กิโลเมตร เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีวิวเขาล้อมรอบ อยู่ท่ามกลางหุบเขา มีวิวเขาที่สวยงามโอบล้อมนะครับ ลำธารที่อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นลำธารที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีโขดหิน มีก้อนหินที่สวยงามนะครับ น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็จะเย็นและก็ใสสะอาด ถ้าหลังจากฝนตกใหม่ๆ น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็จะเป็นสีค่อนข้างที่จะขุ่นๆนะครับ ก็จะยังไม่ใส แต่พอเวลาผ่านไปสักไม่กี่ชั่วโมงนะครับ น้ำในลำธารก็จะกลับมาใสสะอาด สวยงามน่าลงเล่นนะครับส่วนพื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ ก็จะมีไม้ยืนต้น มีไม้ผล ก็จะมีมะยงชิด กระท้อนนะครับ อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดิน มีไม่กี่ต้นนะครับน้ำในลำธารก็จะใสสะอาดนะครับ น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็จะเย็นๆนะครับ น่าลงเล่น ในลำธารก็จะมีก้อนหินที่สวยงามและโขดหินที่สวยงาม เป็นเสน่ห์ของลำธารนะครับ ที่มีน้ำที่ใสสะอาด โขดหินและก้อนหินที่สวยงามนะครับตอนนี้ทางทีมงานของเราได้พาทุกท่านเดินชมบริเวณด้านหลังของแปลงที่ดินแล้วนะครับ คือตรงนี้เป็นด้านหลังของแปลงที่ดิน ทางทีมงานของเราได้พาทุกท่านเดิน ชมบริเวณพื้นที่ด้านหน้าด้านข้างของแปลงที่ดินแล้วนะครับ แล้วก็พาทุกท่านเดินมาในส่วนของด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ไม้ยืนต้นและผลไม้หลายอย่างนะครับ แต่มีไม่กี่ต้นนะครับ ทางทีมงานของเราก็จะพาทุกท่านเดินไปให้สุด พื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ สุดลำธารที่ติดกับ แปลงที่ดินด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ที่ ทำไว้เพื่อชะลอน้ำแล้วก็เป็น ถนนที่ข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งของแปลงที่ดินของท่านอื่นนะครับ ท่านที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบกอดด้วยขุนเขา มีลำธารที่สวยงาม ยาวขนานตามแปลงที่ดินประมาณ สามร้อย เมตร หรือท่านที่ต้องการที่ดินแปลงอื่น ที่ดินที่อยู่ในจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และลพบุรีนะครับ ก็มีให้ท่านเลือก มากมายหลายแปลง ที่ดินที่จังหวัดสระบุรีที่ติดลำธารที่ติดตีนเขานะครับ เป็นสวนทุเรียน เป็นรีสอร์ท ลานกางเต็นท์ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็มีอีกหลายแปลง อีกหลายแห่ง ที่ดินที่ติด แม่น้ำนครนายก ก็มีมากมาย บ้านสวน สวนทุเรียนที่จังหวัดปราจีนบุรีก็มีอีกหลายสวนนะครับ ส่วนที่ดินที่จังหวัดลพบุรีก็จะเป็นที่ดินที่ค่อนข้างที่มีราคาที่ไม่แพงนะครับ ท่านที่สนใจ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ